เออ ถูหญ้า เดี๋ยวมา เอาใหม่ ถูหญ้าใหม่ ถูหญ้าใหม่ ถูหญ้าใหม่
ของขวัญนั่นแหละ
ถูหญ้าใหม่เร็ว
ได้วะ
เออ มันถืกหัว มันถืกหัวพี่ ตัวถืกหัวน่ะ
นี่
จับดีๆ จับดีๆ
ขยับได้แล้วมาดูคน
สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับเขยหล่ากับน้องมังกรคือเก่าพี่น้องนี่ โอ้ กินวิตามินเข้าไปอารมณ์ดีขนาด
จ้า กินข้าวเลย จ้าเลย
ร้องเพลงแวดๆ เลย
อารมณ์ดีเลยบ่
อารมณ์ดีเลย กินวิตามินเข้าไป จับดีๆ เด้ ปะสิมาแสดงบุบบับบุบบับอยู่ โอ้ โอ้ ตู้ส่ง <laughs> ฮิปฮอปขนาด
จังมาย่างมาหัดส่งน้องนี่เลย
ส่งกระส่งที่
ไหนแท็กซี่ไหนล่ะ
ไปเร็ว
แท็กซี่ไหน
มันอยู่ในนี้
อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ น้องก็ถูกแล้ว น้อง
ก็เจ้าจะกลับบ้านไง มินนี่อยู่ตลอด
ลอยลงมา ลอย
อ่ะ เด็กมินมา เออ
ไอ้เทนลงมา
ไอ้เทนน้อง
ไปกินลูก เอา
น้องไปเรียกแล้วลูก
เดี๋ยวไว้น้อง
มากินข้าว มากินข้าว
เดี๋ยวดูน้องมา ไป
ไปลงมา
ไปกินแล้ว โอ้ น้องจะไปก่อนแล้ว
อื้อหือ
นั่งลง นั่งลง นั่งเอ๊ะลูก น้องจะกินข้าวแล้วเด้อ น้องเรียกมากินข้าวไหมเนี่ย
เออ กินเองมื้อนี้ เออ มื้อนี้ให้แม่ป้อน เออ
เก่ง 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 ไว้ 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 ลูก
โอ้ย
ไปสิเก่งสิ
ส่งกระสนมาตาก
นี่วัยรุ่น
เออ
โอ้ ต้องอ้อมวง
อ้อมเบิ่งว่ายังจักคน ผู้สาดปูบักหลาย พอไปนั่งอยู่กับนอก
มาละ มาละ
พากันกินข้าวพี่น้องเอ้ย เฮิงๆ ก่อนได้จะค่ำเลย
คำเดียวนะ
วานนี่คือหลายค่ำอยู่
มันกินปลาได้มัน
กำลังเริ่ม สักหน่อยก็กิน
ไปเอาซูไปเอา
น่า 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 มาไหม มาไหม
เจ็ด เจ็ด เจ็ด
บ่สน
มาเด้อ มาเด้อ อมบ่ อมบ่ เฮ้ย มันสิบาดมือ
มาเด้อล่ะ มาเด้อ มาแม่ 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 มึงแน่ เจ้าก็ตามคนไปติ ตามไปให้กินติ บ่ไปหมีไปหยังเลยนะ
เอ้ย เอ้ย หยังเลย
ตามไป
โดนผีแล้ว
มดสิกัดเด้อเด้อ
ตีมัน ตีมัน
ตัวเกตอีเละเทอะทะเอง
ตีไก่
ไปเกือกเอาเลย ของก็กินวิตามิน แต่มันยังบ่ทันนั่นอยากเข้าบ่
บ่อยากก็อยากมึงได้
กินอะไรอ่ะ
มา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 ไม่ป้อนมา
กินตุตุ
พี่ไง เอาลูก โดย เออ
อยากไข่เอาไข่ให้กินแหน่ เอาแต่ไข่นะไว้เออ นั่นเด้บักหลาอยากกินไข่
มาเขาคือเต็มอยู่ชูนไปเห็ดเขาจาน
มึงกิน
เออหลาอยากกินไข่อีหลี เด้นะ ได้กินไข่แล้วก็อยากคาบไข่เด้บัดนี้พูน <laughs> เออหยิบเอาโลดลูกเออเห็นเอื้อยอ้ายกินตัวนั้นเด้ ป๊าดคือตอนใหญ่เด้อเฮ้ย
แม่หามเข้าไปไว้ เจ็ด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  มากินได้ได้นี่
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
โอ้ย
นี่ร้อน
ก่อนน้องเทนน้องน้ำจะกลับไปเรียนหนังสือ
บักคราวนี้จะได้กลับมาลาวไหม
ไม่รู้ ถ้าแม่ได้ไปทำงานกรุงเทพหนูก็จะได้ไปเที่ยวกรุงเทพ
อ๋อ
อยากไปเที่ยวกรุงเทพบ่ ไปเที่ยวกรุงเทพกลับมาบ้านจะไปอันไหน ถ้าแม่ ได้ไปทำงานก็ไม่ได้มาลาว มา
แบบนั้นน้องมังกรกับน้องมินนี่ก็เหงาสิ เออลูกก็กินไข่ตั้งเท่าใดคำเอาข้าวใส่น้ำ นั่นดีโอ้ บ่ได้ไข่หมด กินโลดอยากกินเออกินโลดลูกเออเก่ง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 
เฮ้ยเป็นอย่างมันปันแจ๊ไป
ก็แซ่บตะ
ตายออกไปเลย บ่ แล้วยำเจ้าของนะ
แม่นถึกมักพริกบ่จัก
ยำนี่เจ้าของ
บ่แม่นดอกยันถึกมักพริกบ่จัก
อืม
ไม่เด็ก
ไม่สิ
อืม ไม่
ว้าย เอาไหมเอาไหมป้อนไหมข้าวหน่อย
กินกับบักลายหนึ่ง จะตายออก แล้วเอาไข่เขามันไข่เลยเด้
ยำซื่อๆ
ยำ ถูก
ไปแล้ว อืม
ง่ายขาง่ายขา
ฉันไม่เอานะเปื้อนนะ เป็นยัง
กินตุตุ
เมนยานั่นเมนยาน้อง
เอออันเหม็นอัน
กินมัน
วิตามินนั่นเหม็นวิตามินเนาะมันน้ำผึ้งเด้แล้วมันเหม็น
กินน้ำก่อน
ก่อนเมนเน่าก่อนเน่ากินเลย โอ้ย มีเหือมีแห้งแน่ อย่าเฮ็ดนะนั่น
เอาออก
น้องลูกอ้าปากดู กลืนบ่ กลืนโลดกลืนโลดยำแล้วก็กลืน เอาเนาะกินต่อยมาน้ำลูก
กินข้าวนำลูก เออ อย่าเพิ่งเอาข้าว
มันใหญ่โพด
บัดนี้ก็สิคายข้าวออกแล้วบัดนี้ เออ กลืนข้าวก่อน เออ คาย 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 เออ กลืนข้าวพร้อม โอ้ ยัด บ่แม่นสิยัดน้อยๆ
มือ มาล้างมือก่อนเร็ว ไปเร็ว
ล้างมือเด้ ล้างมือเด้
มาแม่ล้างมือให้มา
ใส่แล้วไปเก็บซะไข่นะ โอ้ย ล้างเองเลยผู้ ไปล้างมือ ไปล้างมือ พู้นสิไปล้างมือ มาล้างอยู่พี้ แม่สิล้างให้นี่ มา ก่อน
ไปเก็บเสื้อผ้าไปเทนเด้อ แล้วโฮมเด้อ
มาเร็วๆ มาเร็วๆ เอ๊ะ เอ๊ะ มาแม่ อันนั้นน้ำล้างมือนะ หืม
ว่าอีเอียดแล้ว อย่าเปลี่ยน
อันนั้นน้ำล้างมือนะ อุ้ย
อย่าเปลี่ยนแล้วเนี่ย
เช็ดใส่หัวเต็มอีก
เอียด เอียด น่า
โอ้ย
จัดการเลย เออ เออ เขายังกินแล้ว เออ เขายังกิน มาหมดแล้ว
มาลูกมา ล้างมือไป ลุก ลุก ลุก
ล้างมือก่อน จะไปหาจกข้าวได้
ว้าย มึงกูบ่กล้าตีบ่น้อยๆ นี่ นะ มึงว่าบ่พังกูเอามึงเท่าใด
เออ บ่เอาเด้อ
คนหนูได้
เอาอยู่คู่มือ
โอ้ย
นั่น
เงียบเลยเงียบเลย
สิมา รอแลกับติ่ง
นั่น
ข้างบน นางพันธุรัตน์
<laughs>
อะไรลูก เอาอะไรอยู่
อ่ะ กินลูก มา ไอ้ไว้ขยันแม่ตี แม่ตีเลย
กินมัม กินมัม
ใช่สิเห็ด
พี่เอาขึ้นมาเทิงพี่เอ้ย มันจัง
เอาของกินตามทาง
เอาแต่กาแฟอะ
กินข้าวลูก กินข้าว เอาไปเชื่องซะไข่ ก็ว่าแหละ กินไปนำกัน ผสมกัน
มา มา มาก่อน ไปเล่น
บอกไป
ไปเล่นน้ำหน่อย
มันจะเย็น
เออ
ทุเรียนไม่อร่อย
จับขามัน
ใช่ไหมมินนี่
นี่แหละของแท้ก็เรียกจับปูใส่กระด้ง
เอามะพร้าว
ทานอย่างเดียวจับปูใส่กระด้ง
เอาไป ไม่เอาอันนี้
เอามา เออ มาไป แน่นอน นะ เออ
กินข้าวจะคำพกัญญาเซลเซล
มึงเห็นแมงอะไรจะอ้วก
มาแบบสู้น้องก็ไม่ได้แม่น้องยังกินได้เลยนะโอ้คือมัมเก่ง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 
เอ อเก่ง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 
จะแดงนะ
แต่ค่อยเคี้ยวลูกค่อยเคี้ยวค่อยๆมัม บีเอา
อย่า
เก่ง
นิดหน่อย
มาแหลกอย่ามาแหลกจนกลืนลูก
เก่งเก่ง ไข่ก็กินข้าวก็กินเด้อ
เอาน้อยๆเพื่อจะเอาใหญ่ มาห้ามเอาเข่านะใหญ่เอ
เอ
อ
อเก่ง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 
ออกกันอยู่ เบียร์น้อยๆลูกเบียร์น้อยๆ
เก็บถิ่มนำแน่แต่ผมมันตกนะ
นั่นแหละวิตามินกินรส
กินลูก
เปิดให้ดูข้าวนะจะว่าจะกินข้าวเหนียวบ่จัก
มันลูกคุณหนูสิมา
เอ้าเก่งเก่งเก่งโอ้เจอกินกลับนี่หว่า
เอานะ อื้อหือโหนะ
โอ้ย
กลับคำใหญ่เลย
อือหืออิหยังเต็มหน้าน่ะขี้ตม
ครับ เคี้ยวลูกเคี้ยวด้วยเก่งเก่งเก่ง
เออ นี่เห็นว่ามัน
ใหญ่
ยำบ่ได้
ใหญ่โพด
เออยำบ่ได้
นั่น
คันได้คายแล้วก็น้อยก็ออกมาหมด
พ่อว่าทายว่าสงสัยน้ำได้คนละกี่บาท
เอามามานี่ลูกมามา
เช่นทำไมเก่งเพื่อนไงล่ะ
ไข่บเบิดมันบ่ยอมดอก
ไม่น่าจะเกิน
9 บาทน้อง
ให้
ไปเปิดติบข้าวแล้ว
น้องนะฮะ
<laughs> ก่อน3 ปียัน10 ปี
ไม่มีใครซื้อป่ะ แล้วเขามา
เขาเอามาหลาย
อิหยัง คือหน้าแดงหน้าดำเลย
ออกไปเลยลูกออกไปนะ ออกไปมันสกปรกมันสกปรก
คันอยากไปเล่นนะกินข้าวแล้วก่อนนี่ มากินข้าวนี่เร็วๆๆๆเออแม่ตักให้กิน
มากินมัมหลายๆสิให้เล่น
กินมัมหลายๆจังไปเล่น เร็วๆ
น้ำนาฬิกา เช่น นาฬิกาหนู ไปเอา
เบรกไม่อยู่
อ๋อ ไปค่อยหมัมลูก โอ้เก่ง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  น่ะ
เอาให้เอาให้
ค่อยๆหมัมเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน ว่ายเคี้ยวคาทิ้งอ้วนทิ้งเฉยเลย
ตอนหลายเลยมีแต่อยากยำกินแต่น้ำมันไข่ก็ได้
น่ะ
ไปไหนไปเนี่ย เรียกกับไปบ่ ฮะ
ไป
ไม่ใช่ซ้อน ไม่ใช่ อีเอ้ยมีผมงอก
โอ้ยเป็นมาหลายชาติละยาย
เป็นมารชาติ
คือบ่เอาออกผมยังนอกมึงตี
ผมยังเนาะ
เอ้ย
ครับ
ยามถ้าสิไปนำ ถ้าสิไปนำลุงอีกบ่
ไป
อารมณ์ดีเว้ยเมายาเปล่าวะ
จิน
เนี่ย
มินี่ตีหัก
เจะมินเหรอ
เฮ้ย
มาตัดน้ำอือหัว
คือมันยังเด่น แม่เบิก
เริ่มสิได้บ้านหญ้าเลยเนาะ
เดี๋ยวที่บ้านหยาบ่
มันจะกลัวนี่ไม้ดาวที่
กินหยังฮะกินหยัง
แล้วก็ตัวมาเฮ้ยใส่คลิปเฮา
บอกก็เราจะ
แซ่บบ่ละแซ่บบ่ละ
ยังสิ
ใส่กระโตกมา
บ่แล้วเลยเอ้ยจะสิจ่ายเอาเรียนบอกกันก็แล้วโอเค 10 นาทีเลย
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดี๋ยวมา
จุ๊บ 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 ลูก จุ๊บ จุ๊บ เออ
เดี๋ยวมาให้ทางนี้